ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ อันนี้คือแกงสำรวม แกงสำรวม แกงสมรวมอะไรเนี่ยค่ะ ค่ะไปดูวิธีการทำกันค่ะ เราจะต้มไก่ไว้ก่อนเนาะ เราจะรวนไก่ต้มไก่ไว้ก่อนเลยค่ะ ชื่อแกงเราก็จะเรียกตามพ่อแก่แม่แก่เราสมัยก่อนที่เขาเรียกเนาะ นี่ใส่พริกแกงลงไปเนาะ ค่ะใส่พริกแกงแดงลงไปด้วยนิดหน่อยจ้าวันนี้ ก็จะเป็นคล้ายๆ ถ้าที่บ้านนะ เขาจะเรียกว่าแกงสมรวมจ้ะ สมรวม สำรวมอะไรเนี่ยค่ะ เราก็จะผัดให้หอมก่อนค่ะ ค่ะพอพริกแกงเริ่มฟูฟูนิดๆเนาะ เราก็จะใส่ขมิ้นลงไปค่ะ จ้ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เติมกะทิค่ะ ผัดต่อไปก่อนค่ะ ค่ะ หอมเลยตอนนี้ ค่ะ อันนี้เป็นไก่ที่เราต้มแล้วค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ คลุกเคล้ากับพริกแกงค่ะ ปรุงรสจ้ะ อันนี้เป็นเกลือ ใส่ผงปรุงรสจ้ะ ค่ะ ใส่กะทิลงไปเนาะ จ้าเราชิมรสตามใจชอบเสร็จแล้วนี่ ใส่ตีนไก่ลงไป <laughs> นี่จ้า ตีนไก่นี้เราก็ต้มไว้แล้วเนาะ ต้มเสร็จเรียบร้อย ตุ๋นลงไปอีกสักพักค่ะ จ้า เราก็ใส่ผักลงไปเนาะ บิสมิลลาห์ มะเขือสุดยอด จ้ะ เราจะรอให้มะเขือสุกเนาะ สีน่ากินมากๆจ้ะ จ้ะ แกงเราก็เรียบร้อยใส่ใบโหระพา ใส่พริก ใส่ใบมะกรูดลงไปเนาะ ค่ะ แค่นี้เลย เรียบร้อย ปิดไฟ เสร็จแล้วจ้า ค่ะ เราจะกินกับขนมจีนเนาะ ตักแกงเลยจ้ะ เราจะเน้นตรงเฉพาะช่วงตีนนะจ๊ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ขนมจีนน้อยๆ ตีนเยอะๆ นี่ บิสมิลลาห์ ค่ะ ประมาณนี้จ้ะ นี่แกงสมรวมกับขนมจีนจ้ะ Thanks for watching ค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามมา บ๊ายบาย